เชียงกับแบ็กซ้ายนี่ จะต้องเจอกับริมเส้นของบุรีรัมย์ มีอนาวินจูจีน มีสุริสุขะนะครับ
ไปดันครับฟาว ฮิราโนะนะครับ ไคฮิราโนะ
ครับนี่ก็เท่ากับว่าตัวหลัก9คนยัง อยู่นั่นทีมเวิร์กของบุรีรัมย์จะ ถือว่า อยู่ตัวนะฮะมีนักเตะใหม่ที่มาเสริมก็มีเจซิมสันกับ
โรเชล่า
โรเชล่านะเพราะหน้ากับหลังครับอย่างละคน
ก็ถือว่า ทีมยังลงตัวยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายครับ
ครับ ใช่ครับการประสานงานในทีมก็แน่นอนครับ ลงล็อกนะครับ อยู่ที่พื้นที่สุดท้ายครับแนวรุกว่าบุรีรัมย์จะเจาะชานตงได้ดีขนาดไหนนะครับตอนนี้ เจ้าถิ่นบุกก็ถอยมารับในแดนนะครับ ทิ้งข้างหน้าไว้3คนนะครับดูครับ อ้าวนี่แหละครับโอ้แป๊ก
โอ้ยิง
มาเจยิงโอ้โห
โอ้โห
มั่นใจครับเจแม่ไคลาโนะขอบอล
ฉวยโอกาสนะครับถือว่าเป็นการฉวยโอกาสของเจซิมสันดูครับ จากจังหวะพลาดของหวังยองโปหัวหน้าทีม
แม่ลักษณะเหมือนจะยิงปั่นนะครับ
แต่ว่าไปโดนใต้ลูกนั่นเอง
อาจจะโดนใต้บอลมากเกินไป คือปั่นเข้าสามเหลี่ยมเลยนะแต่ว่าบอลเหินไป
จริงๆหัวหน้าทีมก็คือหลิวจินตง วันนี้ไม่ได้ลงนะครับก็ รองหัวหน้าทีมคือ หวังยองโปนะครับทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีม บอล ออกมาดักเอาไว้ได้ศิวรักษ์ บอลโรยๆนะครับ
ครับ อลอยโซบอกแหมทำไมไม่เปิดเสาแรกดูนี่ วากเนอร์เลิฟไม่มีส่วนเลยครับตอนนี้ บอลเป็นของบุรีรัมย์อีกแล้วครับ
เจซิมสันให้ คาเมโลออกมาทางซ้ายครับ แตะคืนกับหลังฮิราโนะ ธีรทรโยน ไม่ค่อยถนัดบอลอยู่ชิดเท้านะครับ
คือ ใช่ครับ น้ำหนักไม่ถึงนะครับเพื่อนเติมมาแล้วนะฮะอนาวินจูจีน
ฮิราโนะจะให้ธีรทรกับติดยังได้ทุ่มครับบุรีรัมย์
จะอันตรายก็ตัวที่เคลื่อนมานะฮะบุรีรัมย์เนี่ย ตัวที่เคลื่อนเติมไปพื้นที่ว่างครับ นี่ครับกูก้าเป็น ปีแรกที่ทำงานเลยนะครับ ก็เคยมีเฮงเทนคัสนะครับเป็นโค้ชกับอดีตมือขวาของแฟรงค์ไลการ์ดในทีมบาร์เซโลนานะครับโค้ชชาวฮอลแลนด์ ทำงานได้ไม่นานก็ ต้องกลับบ้านครับมีปัญหาเรื่องครอบครัว
กูก้านี่สมัยเป็นผู้เล่นนี่เป็นกองหน้านะครับ เล่นกับ พาเมลัสเกรมิโอ
เคยเล่นในสเปนกับบายาโดลิดด้วย
ครับ ตามประวัติในทีมชาติบราซิล1นัดนะครับ
ชิ่งแต่ว่าบอลก็ไปติดโรเชล่านะครับ อ่านได้จังหวะพอดีครับ เอ้า ผู้สินแฮนด์บอลครับแฮนด์บอลแล้ว31นี่ก็คืออลอยโซนะครับ บอลไปโดนแขนก่อนนะครับโดนสุรีตามมาประกบอยู่ครับ นี่ครับ ผ่านบอลครับอเลฮันโดบอกผ่านบอลเป็นการผ่านบอล เบอร์3นี่คือตู่เว่ยนะครับ เอ้า ธีรทรเสียบอลแต่ยังมาช่วยซ้อนได้ดีครับ มีจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับตรงกลาง แล้วก็สุดเชา รวมทั้งอนาวินนะครับ สูสีครับคู่นี้ เจ้าถิ่นไม่ได้เหนือกว่าเลยนะครับจากจีน รองแชมป์ลีกในซุปเปอร์ลีกของจีนนะครับ
นี่เป็นคู่แรกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ จับบอลพลาดเอง
ครับ คือหลังบุรีรัมย์เนี่ยจังหวะรับจะ ไม่ จะถอยต่ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้มีปัญหาอยู่นะครับสำหรับทีมฉันตง ไม่รู้จะเจาะยังไงครับลูกชิ่งก็ไม่แม่นนะครับพยายามชิ่งเร็ว แต่ว่ากองหลังของบุรีรัมย์ยืนคุมพื้นที่แล้วถอยลึกนี่ ดักได้หมดครับ อ้าว ฟาวล์นะครับอ้าว แล้วตกใจครับผู้ตัดสิน <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะให้ชันตรงฟาวล์
ก็เป็นลีเว่ยนะครับที่ฟาวสุชาว
ครับ
ในกลุ่ม E นี่มี4ทีม4ชาติเลยนะครับ บุรีรัมย์ชันตงแล้วก็ยังมีโอฮังซิลเลอร์สนะครับแล้วก็ เซเรโซโอซาก้าของญี่ปุ่นนะครับ
มีเกาหลีจีนญี่ปุ่นนะครับกลุ่มนี้และไทย ทีมเดียวนะครับ ชิงจังหวะ ผู้ตัดสินฟากานี่นี่เฮี้ยบมากครับนิดๆหน่อยๆนี่เป่าหมดเลยครับ
ดูนี่ครับดูจังหวะ
ขึ้น
เหมือน
โดนคาเมโลนะครับ
ครับ
หนุนนิดเดียวครับ
อีกคู่หนึ่ง คู่โปฮังกับเซเรโซเนี่ยจะเล่นตามเวลาบ้านเรา ที่หลัง3 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
เล่นที่หลัง
อ้าวโอ้โหนี่ครั้งแรกเลยเข้าเขตโทษแล้วมีโอกาสลุ้นแม่จะล้มง่ายไปหน่อยครับวางเลิฟ
โดนสะกิดนิดเดียวนี่ดีดตัวเลยนะครับ